เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าปิดล้อมเพื่อตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายบริเวณทะเลเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับโก๋วิทย์สะกิดข่าวนะครับ ในคลิปนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็มีประเด็นเรื่องมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยนะฮะซึ่งในครั้งนี้หลบหนีเข้ามาทางเรือเข้ามาทางภาคตะวันออกของประเทศไทยนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับหลายหน่วยงานออกตระเวนตรวจทางทะเลนะฮะพร้อมเข้าปิดล้อมเพื่อตรวจค้นเรือที่กำลังแล่นอยู่กลางทะเลนะครับเดี๋ยวเราไปรับฟังรายละเอียดของข่าวกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะเมื่อตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับตำรวจน้ำนะฮะร่วมกันจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาได้จำนวน เจ็ดสิบสอง คนในฐานความผิดเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะโดยได้จับกุมได้ที่บริเวณทะเลหน้าเกาะสีชังอำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีนะครับสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการห้านำเรือตรวจการออกตรวจระดมเพื่อปราบปรามอาชญากรรมในเขตพื้นที่รับผิดชอบนะฮะจนกระทั่งพบเห็นเรือชื่อรุ่งเรืองทรัพย์ซึ่งบรรทุกคนโดยสารลักษณะคล้ายกับบุคคลต่างด้าวนะครับอยู่ภายในเรือจำนวนมากจึงได้นำเรือเข้าเทียบเพื่อทำการตรวจสอบโดยมีนายประมาณนะฮะแสดงตัวเป็นผู้ควบคุมเรือนะฮะพบบุคคลต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาไม่มีหนังสือเดินทางนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวเข้ากระบวนการคัดแยกผู้เสียหายนะฮะจากนั้นทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการจับกุมและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เกาะสีชังจังหวัดชลบุรีนะครับจากการตรวจสอบคนต่างด้าวนะฮะก็พบคนต่างด้าวรวมแล้วจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง รายได้เดินทางเข้ามาทางด่านบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีนะครับจากนั้นได้ขึ้นเรือที่ท่าเรือจรินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเพื่อลักลอบทำงานขนถ่ายสินค้าบนเรือนะฮะบริเวณเกาะสีชังอำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีนะฮะซึ่งในภายหลังนะครับจากการจับกุมดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการสืบสวนเพื่อหากลุ่มนายจ้างและผู้ร่วมขบวนการในการลักลอบนำบุคคลต่างด้าวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ซึ่งผลการปฏิบัติงานในครั้งนี้ภายใต้การบูรณาการของหน่วยงานต่างๆ เช่น ตำรวจสอบสวนกลาง กองกำกับการ ห้า กองบังคับการตำรวจน้ำ ฝ่ายปกครอง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรี ซึ่งส่วนที่กำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย บริเวณทะเลหน้าเกาะสีชัง อำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์จากท่านผู้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่ามีคอมเมนต์อะไรกันบ้างนะครับ ไปกันที่ท่านแรกนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าไม่เอาผลักดันออกไป เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ท่านที่สองท่านนี้ก็บอกว่าจับเจ้าของเรือด้วยครับนะฮะ ท่านที่สามท่านนี้ก็บอกว่าลงโทษเจ้าของเรือให้หนักๆนะครับ ท่านที่สี่ท่านนี้ก็บอกว่าโปรดอย่าเห็นใจคนพวกนี้นะฮะ ท่านสุดท้ายนะครับท่านนี้ก็บอกว่าก็รัฐบาลจะให้สัญชาติจึงมากันเยอะแยะเลยนะครับ นั่นก็เป็นคอมเมนต์จากท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้ ซึ่งปัญหาการหลบหนีเข้าเมืองของคนต่างด้าวในช่วงนี้นะครับ มาทุกที่ทุกทางกันเลยนะฮะ ทั้งเหนือใต้ออกตก ทั้งทางบกทางน้ำทางภูเขานะฮะ เข้ามากันเต็มไปหมด ด้วยประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศที่ ผู้คนมีความเมตตา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนมนุษย์นะฮะ ก็เลยอาจจะเป็นช่องทางของคนต่างด้าวที่อยากจะเข้ามา เพราะเห็นว่าคนไทยเป็นคนใจดีนะครับ นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีกระบวนการค้ามนุษย์ที่ยังมีการลักลอบขนคนต่างด้าวเข้ามายังประเทศไทยอีกนะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองทุกคนนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างจริงจัง เพื่อตรวจสอบและสอดส่องการเข้ามาของคนต่างด้าวนะครับ แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามโกวิทย์สะกิดข่าวหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่าน สำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ